สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
การแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สี่ ทีมสุดท้าย คืนวันพุธที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา ปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ณสนามปาร์คเดอแปง แมนซิตี้พลิกจากฝ่ายกลับมาตามหลังแซงเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมง สองประตูต่อหนึ่ง ด้วยประตูชัยของเควินเดอบรอยและลูกฟรีคิกจากดิยาร์มาเรส หลังถูกมาควินยอสโหม่งพังประตูจากลูกเตะมุมตั้งแต่ครึ่งแรกของเกมที่ปาร์คเดอแปง มาควินยอสโหม่งพังประตูจากลูกเตะมุมของอังเคลเดมาเรียเป็นประตูให้แปแชร์ออกนำ หนึ่งศูนย์ ตั้งแต่นาทีที่ สิบห้า ก่อนที่ลูกเปิดจากแนวลึกของเควินเดบรอยจะโค้งเข้าเสาสองไปแบบโชคช่วยเป็นประตูตีเสมอให้กับเรือใบสีฟ้านาทีที่ หกสิบสี่ ลูกทีมของเป๊ปมาได้ประตูชัยนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด จากฟรีคิกที่ริยาดมาเรสซัดทะลุกำแพงก่อนพามือเคเรนาบาสไปซุกที่ก้นตะข่าย จากนั้นให้หลังอีกประมาณ หก นาทีเจ้าถิ่นก็เหลือ สิบ คน อีเดซ่ากานาเกลเข้าหนักใส่อินคายกูโดกันจนโดนใบแดงไล่ออกจากสนามและจบเกมไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่ง กับชัยชนะของพลพรรคซิติเซนคะแนนนักเตะของปารีสแซงต์แชร์แมง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง นาบาส ห้า คะแนน โฟเรนซี่ เจ็ด คะแนน มาควินยอส แปด คะแนน คิมเพมเบ้ หก คะแนน บักเกอร์ เจ็ด คะแนน ดิมาเรีย เจ็ด คะแนน กรานาเก ห้า คะแนน ปาเรเดส หก คะแนน วารติ แปด คะแนน เนมาร์ เจ็ด คะแนน เอ็มบัปเป้ เจ็ด คะแนน ตัวสำรอง ดานิโล ห้า คะแนน เอเรราไม่มีคะแนน คีย์แมนของปารีสแซงต์แชร์แมง มาโกวารติ ห้องเครื่องทีมชาติอิตาลี ปักหลักอยู่ที่ฝั่งซ้ายของแดนกลาง ยืนเป็นปีกซ้ายในรูปแบบ สี่ สี่ สอง เมื่อทีมตกเป็นฝ่ายตั้งรับ โดยพร้อมจะไล่บี้แนวรุกของแมนซิตี้เก็บกวาดบอลก่อนจะถึงแดนหลัง แปแชร์ขับเคลื่อนด้วยระบบ สี่ สาม สาม เมื่อทีมเปิดเกมรุก โดยมีแวเรติเจ้าเก่า ที่มักจะสอดเติมขึ้นไปประสานงานร่วมกับเอ็มเปเป้และเนย์มาร์ในพื้นที่อันตราย ความครบเครื่องของมิดฟิลด์รายนี้ทำให้แปแชร์กลุ่มความได้เปรียบในทุกพื้นที่ของสนาม โดยเฉพาะครึ่งแรก แต่บทบาทของเจ้าตัวก็ถูกลดทอนลงไปในครึ่งหลัง เมื่อทีมเยือนขยับลายสูงขึ้นเพื่อทวงประตูคืน โดยโปเชติโน่ให้ทีมขันน็อตในแดนหลังรอสาดยาวข้ามแดนกลางให้กับเอ็มบัปเป้กับจังหวะสวนกลับ ประเด็นหลังเกมปารีสแซงต์แชร์แมง ลูกทีมของโปเชติโน่แทบจะเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบในครึ่งแรกจากความมั่นใจของพวกเขาในการขับเคลื่อนทั้งเกมรุกและเกมรับ เคเรอร์นาบาสเซตบอลและออกมาตัดบอลได้อย่างมั่นใจ ฟูลแบ็กทั้งโฟเรนซี่และบัคเกอร์ปิดตายเกมรุกริมเส้นของทีมเยือนและสอดเข้าไปมีส่วนร่วมกับเกมรุกได้บ่อยครั้ง คู่เซนเตอร์แบ็กมาควินยอสและคิมเบมเบ้ไร้ที่ติแถมรายแรกยังโหม่งพังประตูเบิกร่องให้กับทีม ปาเรเดสคุมพื้นที่แดนกลางร่วมกับกรานาเกโดยมีเวเรเตะวิ่งพล่านดิมาเรียโยกสร้างปัญหาซ้ายทีขวาที ร่วมกับการเคลื่อนที่อิสระของเนย์มาร์เพื่อปั้นเกมรุกและเอ็มบัปเป้ปักหลักเป็นตัวความหวังในการจบสกอร์ ส่วนรับในรูปแบบ สี่ สี่ สอง ของแปแอสแชแข็งแกร่งจนทำให้แนวรุกของแมนซิตี้ไม่อาจสร้างโอกาสอย่างถนัดในครึ่งแรกได้นอกจากจังหวะฉาบฉวย โซนดังกล่าวยังทำหน้าที่ได้ดีในครึ่งหลังพร้อมกับสร้างจังหวะอันตรายจากการสวนกลับเร็วแต่ทว่าพวกเขาไม่อาจบวกสกอร์เพิ่มเพื่อปิดเกมได้และตั้งรับอย่างต่อเนื่องทำให้ทำนบของพวกเขาพังในที่สุด จากลูกครอสที่โชคเข้าข้างของเควินเดบรอยและประตูจากลูกฟรีคิกของมาเรส ซึ่งเมื่อถึงเวลานั้นก็เป็นเรื่องยากที่พวกเขาจะทวงโมเมนตัมกลับคืนมา คะแนนนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ เอเดอร์สันหกคะแนนวอลเกอร์ห้าคะแนนสโตนหกคะแนน ดีอาร์ตหกคะแนนคันเซโลสี่คะแนนกุนโดกันห้าคะแนนโรดี้หกคะแนน เบร์นาโดหกคะแนนมาเรสเจ็ดคะแนนเดอบรอยเจ็ดคะแนนโฟเดนเจ็ดคะแนน ตัวสำรองซินเซนโก้หกคะแนน คีแมนนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้เควินเดบรอย จอมทัพทีมชาติเบลเยียมรับบทบาท false nine ในเกมนี้และกลายเป็นแข้งที่แมนซิตี้ดูจะมีความหวังในการได้ประตูมากที่สุดเมื่อบอลอยู่ในการครอบครองของเขา แม้จะมีครึ่งแรกที่น่าอึดอัดสุดๆกับครึ่งหลังที่เนื้อหาของเกมไม่ค่อยน่าพอใจนักแต่บอลจากเท้าของเจ้าตัวก็นำไปสู่การได้ประตูตีเสมอจุดประกายให้กับลูกทีมของเป๊ป กระทั่งทีมกลับมาเป็นฝ่ายพลิกคว้าชัยชนะได้ในที่สุดจากประตูของริยาดมาเรส ประเด็นหลังเกมแมนเชสเตอร์ซิตี้ แม้แมนซิตี้จะเป็นฝ่ายคว้าชัยในเกมนัดนี้ พร้อมกับตุนความได้เปรียบจากสอง away goal แต่ความเป็นไปได้ของเกมไม่เป็นที่น่าพอใจนักเมื่อเทียบกับแปแชร์ สี่ สอง สี่ ยามเปิดเกมรุกของซิตี้มีโฟเดน เดอบรอย เบร์นาโดและมาเรสลอยสูงไล่เลียงจากซ้ายไปขวา ขณะที่กุนโดกันกับโรดี้ปักหลักหน้าแผงแบ็กโฟร์ป้องกันเกมสวนกลับของเจ้าถิ่นดูจัดตันๆเมื่อพวกเขาไม่ได้มีการประสานงานที่ดีในแดนสุดท้าย บอลของซิตี้มักจะถูกถ่ายออกริมเส้นและไปตันที่ตรงนั้นเมื่อเดบรอยกับแบร์นาโดถูกจับตายการไม่มีแดนกลางสอดประสานขึ้นมาทลายแนวรับ โดยวอลเกอร์ปักหลักที่ด้านหลังขณะที่คันเซโลฟอร์มหลุดแบบที่กลายเป็นคนละคนทำให้เกมรุกของพวกเขาไม่อาจจบสกอร์อย่างถนัดได้อย่างที่เคย จนกระทั่งทีมเอาตัวรอดได้จากจังหวะนำอันฉาบฉวย มาสู่กันได้สองประตูพลิกสถานการณ์ได้สำเร็จ อินคายกุนโดกันมิดฟิลด์ของแมนซิตี้ระบุสมัยที่อยู่กับดอร์ทมุนด์เคยทำให้เจอร์เก้นคล็อปเดือดจัดเพราะตอนนั้นตนยังคิดที่จะซ้อมทั้งที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์โดยเสริมว่าตอนนั้นคล็อปแค่ห่วงตนเหมือนเวลาที่คนเป็นพ่อจะห่วงลูกชายก็เท่านั้น กุนโดกันกับเจอร์เก้นคล็อปเคยร่วมงานกันอยู่ที่ดอร์ทมุนด์ซึ่งดาวเตะดีกรีทีมชาติเยอรมันถือเป็นหนึ่งในนักเตะคนโปรดของคล็อปด้วยแต่ปัจจุบันพวกเขากลับต้องอยู่กันคนละทีม ดาวเตะวัยสามสิบปีเปิดเผยว่า ผมเคยทำให้เจอร์เก้นคล็อปโมโห ผมหมายถึงโมโหแบบจริงจังด้วย มันเกิดขึ้นในฤดูกาลที่สองของผมกับดอร์ทมุนด์ ในช่วงซีซั่น สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม ตอนนั้นเราไม่ได้เป็นจ่าฝูงในบุนเดสลีกาแต่มีลุ้นแชมป์ในแชมเปี้ยนส์ลีก ระหว่างนั้นทีมสตาฟตั้งกฎเอาไว้ว่าถ้าคุณรู้สึกไม่แข็งแรงในช่วงก่อนซ้อมคุณก็ต้องรายงานเรื่องนั้นกับทีมแพทย์ การทำอย่างนั้นจะช่วยทำให้เรารอดจากการบาดเจ็บและเจอเก้นก็จะรู้ได้ด้วยว่าวันนี้คุณไม่สามารถลงซ้อมได้ มีตอนเช้าวันหนึ่งผมตื่นขึ้นมาพร้อมกับรู้สึกไม่ดีนิดๆตรงเอ็นหลังหัวเข่าผมเจ็บกล้ามเนื้อหรือเปล่าหรือว่าแค่ล้าเฉยๆผมเองก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน ผมอาจจะควรส่งข้อความไปหาทีมแพทย์ซะก่อน แต่ผมคิดว่ามันคงไม่เป็นอะไร ผมเดินทางไปสนามซ้อมในช่วงก่อนเริ่มซ้อมหนึ่งชั่วโมงเหมือนกับทุกทีและเพื่อเป็นการป้องกันไว้ก่อนผมเลยไปขอให้ทีมแพทย์มาดูเอ็นหลังหัวเข่าของผม ตอนนั้นเจอเก้นคล็อปเข้ามาและเขาไม่พอใจมากๆที่กุนโดกันบอกว่า ยังอยากจะลงซ้อมให้ได้ ผมพยายามจะหาทางออกจากสถานการณ์นั้นให้ได้แม้ว่าลึกๆแล้วผมจะรู้ดีว่าตัวเองผิดก็ตาม เจอเก้นย้ำเสมอว่าเราไม่สามารถทำอะไรที่เสี่ยงได้แต่ผมก็ยังบอกแต่เขาว่าผมจะลงซ้อม จากนั้นจู่ๆเขาก็ตะบะแตกคุณพอจะนึกภาพเวลาที่แววตาเขาเกลี้ยกล่อมสุดขีดและกัดฟันแน่นออกใช่ไหมตอนนั้นเขามองผมแบบนั้นเลยและเขาก็ตะโกนดังด้านด้วยว่าอยากจะทำหาอะไรก็ทำไปเลยก็แล้วกันก่อนจะปิดประตู กุนโดกันเสริมว่าหลังจากนั้นคล็อปก็เข้ามาหาตนและโอบกอดพร้อมกับบอกว่าที่ก่อนหน้านี้เขาโมโหนั้นก็แค่เป็นห่วงว่าตนจะเจ็บหนัก ตอนนั้นผมตกใจมากๆเราเพิ่งทะเลาะกันแท้ๆแต่แล้วเขาก็พูดกับผมในแบบที่คนเป็นพ่ออาจจะพูดกับลูก วันนั้นเจอเก้นสอนบทเรียนให้ผมอย่างหนึ่งคือต้องตรงไปตรงมาอยู่เสมอทั้งต่อคนอื่นและต่อตัวเอง ริยาดมาเรสปีกตัวเก่งของแมนซิตี้จ่าฝูงของทีมพรีเมียร์ลีกอังกฤษยืนยันยังมีความสุขมากๆกับการเล่นให้กับต้นสังกัดและไม่เคยมีความคิดที่จะอำลาเอติฮัดสเตเดียมหลังจบฤดูกาลนี้ แม้ฤดูกาลนี้มาเรสจะไม่ได้ลงตัวจริงอย่างสม่ำเสมอเนื่องจากเป๊ป กวาร์ดิโอลาเลือกจะ rotation ทีมตลอดเวลาแต่เจ้าตัวก็มีผลงานที่น่าประทับใจโดยลงเล่นให้กับแมนซิตี้ทุกรายการ สี่สิบสาม นัดทำไป สิบเอ็ด ประตูกับ เจ็ด แอสซิสต์จนมีข่าวเชื่อมโยงกับปารีสแซงต์แชร์แมงและเรอัลมาดริด ล่าสุดดาวเตะทีมชาติแอลจีเรียวัย สามสิบ ปีประกาศชัดเจนว่าเรื่องย้ายทีมไม่เคยมีอยู่ในหัว เอาตรงๆเลยนะผมไม่เคยคิดถึงเรื่องการย้ายทีมเลย ผมมีความสุขมากกับแมนซิตี้ผมรักสโมสรแห่งนี้ผมรักทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่ผมรักเมืองแมนเชสเตอร์ดังนั้นผมก็แค่พยายามมีสมาธิกับทีมและพยายามพาทีมคว้าแชมป์รายการต่างๆ แฮร์รี่เคนเผยเป็นในๆพร้อมย้ายหนีสเปอร์เพื่อเป็นแชมป์ แฮร์รี่เคนกองหน้าของท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดเผยเป็นในๆว่าเขาต้องการย้ายทีมเพื่อประสบความสำเร็จมากกว่าจะได้รางวัลส่วนตัวตามการรายงานจากเดลิเมล ดาวยิงทีมชาติอังกฤษเพิ่งจะอกหักจากนัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับที่พ่ายกับแมนซิตี้ไปอย่างเฉียดฉิวด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามเขาก็ยังได้รับการโหวตให้เป็นนักเตะพรีเมียร์ลีกยอดเยี่ยมแห่งปีของลอนดอนฟุตบอลอวอร์ดเมื่อต้นสัปดาห์